สวัสดีครับทุกคน วันนี้ฝนตกตอนเช้านะครับ นี่ก็เพิ่งไปส่งเด็กนักเรียนมา ฝ่าฝนไปเหมือนกัน วันนี้ผมจะพาไปล้วงลูกนก ลูกนกชุดวันก่อน แต่ว่าไข่มาสามหน่วย แล้วก็ออกมาสอง วันนี้ก็ได้เวลาเลยครับ เราจะไปล้วงลูกนกมาป้อนกัน ไป เดี๋ยวผมพาขึ้นไปเลย นี่ก็ทำรังใส่ไว้เรียบร้อย วันนี้ฝนตกก็เลยขึ้นไปล้วงมาป้อนเองดีกว่า แล้วก็บวกกับว่ามันครบแล้วกัน ครบเวลาล้วงนก ล้วงแล้วกันครับ ประมาณ 6 วัน 5-6 วัน 7 วัน ถ้าว่าใครไม่รีบนะ ถ้าว่าใครไม่รีบ ไม่รีบจะป้อน หรือว่าพ่อแม่นกไม่เกเร พ่อแม่นกเลี้ยงดี เลี้ยงลูกดี ก็ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับ ถ้าว่าเราไม่เร่งรอบ เหมือนกับผมนี่ผมไม่เร่งรอบนะ ผมปล่อยให้ไข่ไปเรื่อย ให้ป้อนไปเรื่อย ให้เลี้ยงไปเรื่อยครับ ถึงเวลาผมก็ไปล้วงมา แต่สำหรับบางคนก็เร่งรอบนะครับ เขาไข่ปุ๊บเขาล้วงมาฟักในตู้ หรือว่าไข่ปุ๊บให้แม่นกฟัก แล้วก็แตกออกมาวันแรกเขาก็ไปล้วงมาป้อนในตู้ มันแล้วแต่หลายสาเหตุนะครับ การที่ว่าเรารีบเอาลูกนกออกมาป้อนเองมันมีหลายสาเหตุนะครับ แต่สำหรับของผมมันพ่อแม่มันเลี้ยงดีก็เลยให้มันเลี้ยงเอง พอได้เวลาก็ไปล้วงมาป้อนนะครับ ไป ขึ้นไปเลยกันสักเดียว ไป สงสัยว่าแม่เขากำลังจะป้อนพอดีนะ เห็นคาบอาหารอยู่ เขาคาบอาหารป้อนนะ โอเค เดี๋ยวผมก็ โอ้ย แม่เขาดุอย่างแรง ขอนี่ขอไปเลี้ยงให้นี่ นี่ครับ สองตัว ไข่ ไข่นี่ไม่มีเชื้อ โอ้ โอเคนะ เดี๋ยวไปเลี้ยงให้ ได้มาแล้วนะครับ นี่ ตัวพี่ขาว ตัวน้องดำนะ แล้วก็ไข่ไม่มีเชื้อลูกนึง ได้มาแล้วครับ แต่ว่าแลดีๆ ก็เดียวนะ แม่นกดุอย่างแรง มันก็เป็นเหมือนกันทุกตัวเลยครับ เรื่องแม่นกดุเนี่ย เขาหวงของเขา เขาหวงลูกเขา เนี่ยครับ ตัวดำตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวขาวตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราเอาใส่ตู้ เพราะว่าลูกนกรุ่นนี้มันยังต้องก๊อก ยังได้รับความอบอุ่นอยู่ ยังต้องการความอบอุ่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ตู้ก๊อก โอเค ตู้เราไฟก็ติด ผมวอร์มเครื่องไว้พักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยว โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมกันใหม่ ตัวขาวนั่นแหละทรงผู้ ตัวดำยังไม่แน่ใจ <laughs> โอเคนะครับ ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ